สวัสดีค่ะทุกคนช่วงนี้เป็นเหมือนกันไหมคะ เด็กๆก็เล่นแต่มือถือนั่งๆนอนๆอยู่ที่บ้าน วันนี้เราก็เลยพากันออกเดินทางนะคะ ไปวันนี้เราจะไปจุดชมวิวนะคะ ใกล้ๆเมืองน่านค่ะเพื่อนๆก็เขาเรียกว่าดอยตีดู้นะคะ ก็ไปทางน่านบ้านหลวงนะคะ ถนนน่านบ้านหลวงค่ะ ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางกันค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวธรรมชาตินะคะ สไตล์เราก็นี่แหละค่ะ ไปท่องเที่ยวธรรมชาติ ดูคนนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่นี่เลย ดอยตีดู้ค่ะ ทุกคนนี่เลย ดอยตีดู้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะด้านในนี้ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ไข่กระทะ ตอนนี้เราสั่งไปแล้วก็กาแฟ นี่ได้แล้ว ไปที่นี้ฮะเอาขอเน็ตได้สิ ได้ ขยับมาอีกนิดนึง ไม่ต้องเอารองเท้าไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอันนี้ มันจะหล่น เออ <laughs> เก็บ <laughs> หล่นลงมัน <laughs> ขยับมาทางนี้หน่อยทิ้งมันไว้ ฮะ
ลุก
จ้ะ Wi-Fi เหรอ ได้สิ
จะเล่น
ไหน ลองชิมไหมล่ะ
ไม่
ชิมพอกะ เหมือนนะอย่างก็ซินจังเนี่ย
ไม่เอา
เอาอี
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
โห พ่อกินอะไรนะก๋วยเตี๋ยวขวดขวดเลย เดี๋ยวแม่ไปต่อกัน ไหนก็ เปิด ฮอตสปอตนี่เหรอ เปิดแล้ว เฮ้ย บรรยากาศดีเนาะ บรรยากาศดี ชอบอะ
เอาเรียนชากาแฟ
ฮะ เดี๋ยวกาแฟ น่าได้กินกาแฟเหรอ ต่อได้หรือยัง
ได้แล้ว
เขาบอกว่าปลูกอย่างก็สตรอเบอรี่บะตันบ่มี ไม่ได้ยันเห็นก๋วยเตี๋ยว ไข่กระทะเดี๋ยวเอาไปเป็นเมนูบ้าน <laughs> มาดูของเขาก่อน <laughs> ไปสั่งไก่กระทะ <laughs> นิดบึดนี่ล่ะ <laughs> เปิ่น <laughs> ตอนนั้นยังบ่มีแต่เลยเนาะ ไม่เขาก็ทำเก่าอยู่แล้วมันก็ เขาก็ทำเก่าอยู่แล้วก็มาต่อเติมเฉยๆนะไงอร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ค่ะอ่ะแม่ไปเอาไข่กระทะก่อน หนูเอาอันนั้นไหมมาเอาไปอะไรอ่ะ ค่ะ โอ้ยอ๋อใช่อืมเอาช้อนนี้ได้ไหมอะ
น้ำเปล่าพี่หยิบในถังสีน้ำเงินได้เลยค่ะอเมนี่เป็นอเมร้อนหรือเย็นคะ
เอาไปสามอันเลยชินี่หวานได้แล้วน่ากิน
เฮ้ย
อันนี้ไข่กระทะ ส่วนอันนี้ข้าวผัด ใช่ อ่ะ อุ๊ย
แล้วแม่อยู่
แม่หนูแม่ไปไว้ไหนละจำไม่ได้ เออนี่ไงของแม่อยู่ในนี้ นี่เลยหน้าตาของไข่กระทะ
เหลือเฟรนช์ฟรายอันเดียว
ก็น่ากินอยู่นะ เมื่อกี้เขาบอกว่ามีไหมเฟรนช์ฟรายส่วนอันนี้ข้าวผัด อุ้ย
ไข่กระทะไม่
วิวหลักล้านโอ้
เนี่ยก็ปลูกส้มด้วยนะน้องลูกสวนส้มด้วย
ย ทำไมช้อนเยอะจังเลย <laughs> ก็อยากจะไว้ชิม
โอ้
กระทะบิน
ช้อนเยอะจังเลยทำไมช้อนอะไรเยอะ
แม่นี่แหละเอามาเยอะ
ไม่มี
แม่จะกินของแม่
ตับไทยถ้าตับปูปลาร้า
วางข้างๆนี่ก็ ชิมดูหน่อย เห็นหน้ามันหน่อย
เดี๋ยว อันนี้
ร้อนเหรอ ขอถ่ายหน่อย โหควันขึ้นอยู่เลยโหควันขึ้นอยู่เลย ทำไมอ่ะ
ขอขยับมันนิดนึง
ได้
ได้ เลย แล้วหนูไม่ได้อะ
อ๋อแป๊บนึงเมื่อกี้เขาบอกอยู่ อืม
ทำไมบีบมะนาวไป
อร่อยอะเนาะ เราไปทำกับไข่เราบ้าง
เออ
มีไข่มีหมูยอ มีหมูสับ อืม อืม
อุ้ย
อ๋อ ของจริง
พื้นมันไม่เรียบอ่ะ วางเป๊ะหล่นเลย
จัง
ดีปัจจัยโทรศัพท์
ของหนูใช่ไหม ของหนูใช่ไหม ของหนูใช่ไหมน้ำส้ม
กินของฉันได้ไหมเอาใหม่ไหม
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่
หนูไปเอาน้ำส้มกัน
ได้ไปแล้ว
น้ำส้มได้แล้วลูก
เนี่ยหล่นเวอร์เลย
อืมเหมือนบอสเลยนี่นี่นี่ให้ดู ไหนอ่ะ เนี่ย ตั้งอยู่แบบนี้ แล้วก็หล่นไปตรงนี้
เนี่ย ลืมไปว่าพื้นมันพื้นพื้นมันไม่เรียบใช่ไหมล่ะ
อยู่ข้างล่างไงเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นเหรอ เห็นชัด
ยามจะล้น
เนาะไอโฟนหล่นแค่เลย
ต้องวางดีๆกัน ยามมันได้กินเออ
เออเออมาได้แล้วมาได้ นึง
วางบดีก็มาได้เกียรติไง
อ่าฮะ
<laughs> เอาหนึ่งนาทีละ
แม่แม่แม่ไปไหนเห็นละ ทำละลูก หึ เดี๋ยวแป๊บนึงให้ฉันหารูปแป๊บนึง ไปไว้ไหนอะ เธอแม่เธอขี้ตังเจ้า
นี่มีไข่กระทะหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะไข่กระทะหนึ่งข้าวผัดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คาปูหนึ่งนะคะ
ค่ะ
น้ำส้มหนึ่งก็เอสเย็นสองนะคะ
ค่ะ
ไข่กระทะสี่สิบข้าวผัดห้าสิบบาทคาปูห้าสิบน้ำส้มห้าสิบเฟรนช์ฟรายหกสิบแล้วก็เอสเย็นสองแก้วหนึ่งร้อยก๋วยเตี๋ยวไก่สี่สิบเป็นสามร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ ค่ะ น้องปิดกี่โมงเจ้า
เรื่อยๆถ้าติ
เปิดทุกวัน
เจ้า
กางเต็นท์ได้
เจ้าได้ค่ะ
คนละกี่บาทจ๊ะ
เออเอาเต็นท์มาเองคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเพราะว่ากลัวโควิดก็เลยไม่ได้ปล่อยเต็นท์มาเจ้า
จ้ะ อ๋อ อืม แต่ว่ากางนี่คือตีน้องมีฮะนะคะ ที่เป็น
จ้ะที่เป็นแค่
เหนือบ้าง <laughs> กลางบ้าง ไหนพ่อฮะ
อ่าสร้างมีโซลาร์เซลล์ด้วย
เออโซลาร์เซลล์เหรอ มากางเต็นท์ได้นะที่เนี่ย เรามากางเต็นท์ดีกว่าลูก ไอ้ที่หน้า เออ นอนในรถก็ได้ ฟินมากเลยอ่ะ อากาศดีอ่ะ โอ้โอ้มานอนตรงนี้ดีกว่า <laughs> นอนหลับตรงนี้ได้ไหม
นอนให้สบายนะคะ
นอนให้สบายนะคะ แล้วก็ปิ้วปิ้วลงไปเลย อืม ลมเย็นอ่ะ บรรยากาศ แบบ
กินน้ำส้มเลย
ไม่ได้หรูหรา แต่ว่า บรรยากาศดีเขามีที่ลานกางเต็นท์ให้ แต่ช่วงนี้โควิดเขาเลยไม่มีเต็นท์ให้ เพราะว่าเขาต้องแบบทำความสะอาดอะไรด้วย ก็เลย ให้เราเอาเต็นท์มาเอง มานอนได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคน มาสำรวจ เดี๋ยวเรามานอนดีกว่า ทุกทีมันจะมีแบบปลูกสตรอเบอรี่ แต่รอบนี้ไม่มีเนาะ ตอนนั้นแม่เคยพาหนูมาเก็บสตรอเบอรี่ ค่ะ ก็ถือว่าเอาวิวบรรยากาศในการพักผ่อนมาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็เดินทางจากอำเภอเมืองน่านนะคะ ไปทางถนนสายน่านบ้านหลวงนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อนๆก็ทางก็ขับง่ายนะคะ ก็จะอยู่กิโลเมตรที่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ไปจากอำเภอเมืองนี้จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ติดถนนเลยค่ะ ทุกคนก็วิวสวยนะคะ มีจุดถ่ายรูปสวยๆนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่มีนะคะ ไข่ทอดกระทะนะคะ แล้วก็ชากาแฟเครื่องดื่มต่างๆนะคะ
นี่ตังลงไปไหนนะเจ้า
เอาละครับ
เจ้า
ไปที่สวนกัน
อ๋อ เปิ้นกูเตอร์เปิ้นจะมีสวนอย่างก็สตรอเบอรี่
ครับปีนี้ว่าได้ปลูกครับ
อ๋อบ่ได้ปลูกปลูกบ่ตันกะ
ปลูกบะตัน
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถมากางเต็นท์ได้นะคะ ก็เขาคิดหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพื่อนๆที่สนใจก็อาจจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่นี่ก็ใครชอบธรรมชาติก็แนะนำเลยค่ะ เราก็ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตรงนี้ก็วันนี้อากาศดีนะคะเพื่อนๆ อากาศไม่ค่อยร้อนก็เลยเก็บภาพได้ค่อนข้างสวย แนะนำมาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นนะคะ เจ้าของร้านก็บอกว่าเปิดเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็เพราะว่าเขาสามารถพักถึงกลางคืนได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย กดติดตามกันด้วยนะ